ต้มปลาข่อใหญ่ซดน้ำฮ้อนๆครับมื้อนี้ครับผมครับบรรยากาศฝนตกนะครับช่วงนี้ฝนตกดูๆนะครับผมสวัสดีครับนะครับเจอกันวันหยุดนะครับผมทุกคนครับมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับวันหยุดกับไปตลาดครับมื้อนี้ไปเจอปลาข่อใหญ่ครับ ก็เลยจัดมาหนึ่งตัวนะครับทุกคน นี่เลยครับก่อนอื่นผมก็จะให้ทางร้านเขาซับมาให้อย่างดีนะครับผมเรียบร้อยนะครับ แต่ว่าเขาต้องล้างให้สะอาดนะครับผมเพราะมันอาจจะเป็นปลาช่อนปลาช่อนเลี้ยงนะครับอาจจะมีกลิ่นคาวน้อยนึงนะครับผมก็จะล้างให้สะอาดเลยนะครับทุกคน หลังจากนั้นผมก็จะมาเตรียมผักนะครับก็จะมาหั่นข่านะครับข่านี่ก็แบบตรงอ่อนๆนะครับทุกคนจะได้แซ่บๆนะครับข่าตะไคร้นะครับทุกคนหั่นประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นผมก็จะนำมาคั่วนะครับคั่วให้เพื่อให้มันเกิดกลิ่นหอมนะครับให้มันดาดกับกระทะนะครับให้มันเกิดกลิ่นหอมนะครับ แล้วก็เติมน้ำลงไปนะครับผมมาครับพอน้ำเดือดแล้วครับเราก็จะมาปรุงกันนะครับทุกคนวิธีการปรุงก็ง่ายๆครับผมง่ายเสมอครับสำหรับของคนอีสานเราครับใส่เกลือผงชูรสน้ำปลาแล้วก็รสดีนะครับผมทุกคนเข้าไปนะครับ แค่นี้เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับหลังจากนั้นผมก็จะใส่เนื้อปลาเข้าไปนะครับทุกคนนี่เลยนะครับ พอเนื้อปลาเริ่มสุกแล้วนะครับผมก็จะใส่เติมความเผ็ดด้วยพริกนะครับผมพริกมีตำกระเทียมแล้วก็พริกใส่น้ำนะครับทุกคนแล้วก็จะที่พลาดบ่ได้ครับน้ำล้างครกนะครับมันนัวอยู่บ่นี่แหละครับผม ผักที่ผมจะใส่มื้อนี้ครับจะเป็นผักผักกอมก้อนะครับหน้าตาก็จะคล้ายผักอีตูผสมกับใบโหระพานะครับผมนะครับเป็นผักกอมก้อนะครับเป็นทางเหนือผักทับมาจากทางเหนือเพิ่นนะครับก็จะมีผักต้นหอมผักชีนะครับมะเขือเทศนะครับแล้วก็มะขามเปียกนะครับเพิ่มความเปรี้ยวเข้าไปนะครับผม แค่นี้ก็ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับผม ใครที่กำลังรับชมอยู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนั่นด้วยครับผมอันนี้ครับ ใส่ผักเข้าไปครับหน้าตาก็จะน่ารับประทานมากครับทุกคน นี่เลยครับซดน้ำมันฮ้อนนะครับบรรยากาศฝนตกครับมื้อนี้ครับ บ่ได้ออกไปทางใดครับ แล้วก็เติมลูกโดดเข้าไปหน่อยนึงนะครับเพิ่มสีสัน แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับผมไปครับผมไปลุยกัน ซดน้ำป่ะ อืม นี่ครับ ตอนใหญ่ๆนะครับผมจะใส่ไปอย่างนี้นะครับ จะราดไปเลยนะครับนะครับ มาครับลุย ร้อนร้อน